โหทุกคน น้ำใสมาก โอ้ เหมือนคนเอาน้ำแข็งไปใส่ที่ต้นลำธาร สวยมาก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะเดินทางไปกันที่คามิคุจินะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ มาจอดรถเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่ตรงนี้มันเป็นเหมือนบริษัทขนส่งประจำทางนะครับ มีรถบัส มีแท็กซี่ฮะ เราก็ดูราคาแล้วก็ตัดสินใจไปเป็นแท็กซี่ฮะ เราจะไปถ่ายรูปกันที่ คามิคุจินะฮะ นั่งรถไปอีกนิดหน่อย เรามากันในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ ของที่ญี่ปุ่นนะ อากาศตอนนี้ประมาณ ห้า องศาครับ ทริปนี้น่าจะสนุกตื่นเต้นพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเก็บ insert ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถกันไปต่อ เดี๋ยวไปตามดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ฟ้าจะเปิดหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เหมือนจะมีเมฆฝนครึ้มๆ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลุ้นกันฮะ ที่คามิคุจิ เจอกัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ ขึ้นแท็กซี่เรียบร้อยนะฮะกำลังเดินทางไปที่คามิคุจิ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ จากเมื่อกี้เมื่อกี้มันน่าจะเป็นเหมือน feel เหมือนขนส่งใช่ปะแต่เมื่อกี้มันเหมือนเหมือนมันเขียนว่าบริษัทเกี่ยวกับเดินทางอะไรอย่างเงี้ยสำหรับขึ้นรถบัสแล้วก็แท็กซี่ครับตอนนี้เราขึ้นแท็กซี่มาแล้วโหดูข้างทางก็แบบ
น่ากระโดดเล่นน้ำมาก
น่ากระโดดมาก โอเคฮะ เดี๋ยวไป
เธอเล่นมุกย่อยใช่ไหม เดี๋ยวเธอจะโดน
<laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเจอกันอีก สิบห้า นาทีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไทโซนะครับ น่าจะเป็นเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำอะไรสักอย่างนะที่วิวสวยมากฮะ ก็เป็น แม่น้ำที่ ไหลลงไปข้างล่าง แล้วก็มีลำธารสายย่อยๆอีกหลายๆจุดนะฮะ
ไม่ไหวว่ะหนาวว่ะ
หนาวมาก ตอนนี้มือคือไม่ได้เอาถุงมือมานะครับ คือจะเอาออกจากเสื้อไม่ได้เลยต้อง เอาไว้ข้างในตลอด นี่ก็กำลังเดินขึ้นไปที่ คามิโกจิ ดูทางเดินนะฮะ วิวข้างทางคือดีมาก ทางก็ ถือว่ายัง ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่นะ อาจจะมีหินเล็กน้อย ยังโอเคอยู่นะ ไปลุยกันต่อครับ น้ำใสมากนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นน้ำจากภูเขาไฟเมื่อหลายร้อยปีก่อนนะครับ ใสมากๆนะตอนนี้อาจจะไม่กล้าพูดเสียงดังนะ เพราะว่าทุกคนค่อนข้างจะค่อนข้างจะเงียบนะครับ ทางเดินสบายนะ ไม่ลำบาก ไปไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เย็นมาก โหทุกคน น้ำใสมาก โคตรใส ดูดิ จะลองดูว่าเย็นไหมนะครับ ดูดิ โอ้ เหมือนคนเอาน้ำแข็งไปใส่ที่ต้นลำธาร โห เหมือนในฝันเลยอะสวยมาก ดูฮะ ก็จะมีหมอกอยู่ข้างบนเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่น่ามือจุ่มน้ำเลย
A few moments later.
ตอนนี้เดินทางมาสักพักแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่พักถ่ายรูปกันสักนิดหน่อย
สักแปดสิบนาที
สักแปดสิบนาที อากาศเย็น เดินเหนื่อยแค่ไหนก็ โอ้เห็นควันไหม เดินเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่อุ่นขึ้นนะฮะ ยังเย็นเหมือนเดิม รู้สึกตรงนี้เย็นขึ้นกว่าเดิมปะทำงานก่อนนะ เดี๋ยวทำงานก่อนนะ ตรงไหน โอเค หนึ่ง ทุกคนฮะ ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับ แต่ว่าดูนี่ดิ วิวโคตร ตอนนี้เย็นมากนะครับ เอามือออกมาไม่ได้เลย เย็นมาก ดูดิ ไปฮะ ไปต่อ แล้วด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะฮะ แต่ละลูกก็จะมีชื่อแตกต่างกันไป เราโชคดีที่ได้มากันในช่วงนี้นะฮะซึ่งเป็นช่วงใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะครับ ถ้าหลังจากนี้อาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนพฤศจิกายนก็เขาน่าจะค่อยๆทยอยปิดอุทยานนะเนื่องจากว่า อากาศมันจะเย็นมากฮะ หลังหมอกพวกนี้ฮะก็จะมีเขาอีกลูกหนึ่งที่จะปกคลุมไปด้วยหิมะทั้งหมด ในช่วง ปลายปลายเดือนจนถึงช่วงหน้าหนาวของเขานะครับเขาก็จะไม่ให้คนเข้านะเพราะว่าอากาศมันจะเย็นเกินแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับก็เลยจะปิดไว้นะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดเดียวเดี๋ยวไปดูวิวกันตรงแลนด์มาร์กนะฮะ เดินมา ระยะหนึ่งครับทุกคน แล้วแล้วเราก็มาถึงแล้วฮะนี่คือแลนด์มาร์ค ของทริปในวันนี้ที่เราตั้งใจมาที่คามิคุจินะครับนั่นก็คือ นี่ครับนี่คือสะพานคัปปะนะฮะเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่ทุกคนมาที่นี่ต้องมาถ่ายกันโหสวยมาก โห สวยมากครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูบนสะพานกัน ระหว่างตีสะพานก็จะมีร้านค้านะครับ นิดๆหน่อยๆเขาบอกว่าจะมีแค่ไม่กี่จุดนะฮะที่จะมีร้านค้าคือร้านค้าไม่เยอะครับเพราะว่ามีไม่กี่ร้านที่จะได้รับอนุญาตขึ้นมาเปิดด้านบนนะเพราะว่ามันต้องรักษาทัศนียภาพของธรรมชาตินะครับรวมถึงรถยนต์ครับรถยนต์ส่วนตัวก็ไม่สามารถขึ้นมาที่นี่ได้ฮะเพราะว่าเขาจะต้องรักษาธรรมชาติให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะไม่ให้มีอะไรมากมาย นี่ตอนนี้เราอยู่ตรง เขาเรียกว่าสะพานคัปปะนะฮะตรงนี้ก็เป็นสายน้ำที่ไหลลงมาอยู่ทางทิศเหนือฮะของภูเขาแอลป์ญี่ปุ่น เดี๋ยวจะขึ้นไปดูสะพานกันนะครับ สวยมากเลยอะ ดูดิ น้ำใสมากที่นี่ จะมีทั้งจุด ปีนเขานะของนักท่องเที่ยวที่ชอบปีนเขา สวยมาก ดูดิ ดูด้านนี้ทุกคน น้ำใสมากเนี่ยจะมองเห็นหินข้างล่างเลยฮะ เนี่ย ในช่วงหน้าหนาวของทุกปีนะครับ ซึ่งก็น่าจะปลายปลายเดือนนี้ แล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่ เดือนธันวาคมนะจนถึงนู่นเลยฮะยาวไปถึงมกราคมกุมภาพันธ์อาจจะถึงเมษาเลยก็ได้นะครับในช่วงหน้าหนาวครับ เราจะเมฆจะเปิดนะตรงนี้จะไม่มีหมอกแล้วก็เราจะมองเห็น ภูเขาที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งจะมีหิมะทั้งหมดนะครับ สวยมากเลยอะ อากาศตอนนี้เย็นมากนะฮะเพราะว่าด้านล่างมันเป็นน้ำด้วยเนาะ มีทั้งลมทั้งอากาศเย็นนะ ตอนนี้น่าจะประมาณ ไม่เกินห้าองศาได้ฮะ เย็นมากเลยเย็นมากเลย เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพกว้างๆให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูข้างล่างนะครับ จะใสแค่ไหนนะฮะ มันสวยมากอะทุกคน โหดูมุมนี้ฮะ สวยมาก แต่นี่ฮะคือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับสีสันก็จะสวยงามแบบนี้ น้ำใสมากใสเหมือนแก้วเลยน้ำตรงนี้ ที่คามิโคจิครับก็มีอีกหนึ่งชื่อฮะที่เขาจะเรียกกันก็คือ หุบเขาในฝันนะฮะเพราะว่ามันสวยมากครับทุกคนนะ เป็นของจริงแบบนี้แล้วก็แต่ฤดูกาลก็จะไม่เหมือนกันฮะก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลครับโหสวยงามมาก ไม่คิดว่าจะได้มานะเนี่ย น้ำใสสวยอากาศเย็นโห ที่สุดเลย เรากำลังเดินกลับไปที่รถนะครับ
นั่นแหละครับทุกคน คือมือผมน่าจะไปโดนโหมดสโลว์ภาพ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราพาไปกินข้าวกัน บอกได้เลยว่าร้านเนี้ยอร่อยมาก
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอีกหนึ่งเมืองนะครับก็เลยมาแวะกินข้าวกันที่น่าจะเป็นจุดพักรถที่หนึ่งนะฮะที่มีอาหารขายนะครับ เยอะแยะมากมายฮะ วิธีสั่งอาหารของเขาก็คือ เราจะมาดูเมนูที่ตรงนี้นะแล้วก็วิธีสั่งก็คือ เราต้องเดินมาสั่งที่ตู้นะครับเลือกเมนูแล้วก็ แตะเข้าไปนะเลือกวิธีชำระเงินนะเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตนะครับแล้วก็จะมีออเดอร์ออกมานะครับ แล้วก็ เอาไปยื่นที่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้ผมสั่งเป็นข้าวหน้าปลาทูน่าไปนะครับ เดี๋ยวรอคิวอยู่ สั่งแล้ว Thank you. เนี่ยเขาบอกให้เรามากดซุปที่ตรงนี้นะครับ ต้องหยุดไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องหยุดนะฮะเขาหยุดเอง น่ากินมาก
อืม พลังสุด
นี่เป็น ข้าวหน้าปลาทูน่านะครับ น่ากินมาก น้ำเปล่าเดี๋ยวไปกดน้ำก่อน
อืม
เลือกเป็นชาหรือน้ำนะฮะเอ่อ คือ อ๋อนี่ หยุดแล้วเหรอ ขออีกที ชอบกินเยอะๆโอเค กดเลือกน้ำน้ำก่อนนะความร้อนความเย็น
I don't like bamboo ดอง
อันนี้เดี๋ยวลองเป็นข้าวอ่ะแล้วก็ไข่แล้วก็ทูน่า
มันไม่เหมือนหน่อไม้ดอง
อันนี้เป็นทูม่าเอ้ย
เออมัน กินเหมือนซุปหน่อไม้
เป็นทูน่าดองในน้ำ
เหมือนกัน
น้ำอะไรสักอย่างจำไม่ได้อืม
ตักชิมแบบ
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อยนะ
ขอปลาหน่อยนะ
อร่อย
สามชิ้น
อืมอร่อย อืมอร่อย
กินได้
พี่ชิมทูน่าดู พี่ออยพี่ตั๊กชิมทูน่าดูอร่อย
ฮะ
เอาเข้าอืม
ได้เหรอ
อืม ผักอะไรอ่ะ
อะไรอะ
ผัก
แต่ไปจอดมึงกับกูต้องไป
เหมือนต้องดองอะไรมาไม่รู้
ดรอปเพื่อนที่โรงแรม
โดนด่าอีกแล้วกูวิ่งโง่เรื่องดังที่รถไฟอยู่
โดนด่าอะไรมึงก็ไปกับกูสองคนไง
ก็มึงอะไรจะด่ากู
เอ้ากูด่ามึงอยู่แล้ว
อ๋อ มึงยังไม่กินบอก
เออ
แล้ว
ขนาดรถไฟตอนอยู่ไต้หวันนะ
อืม
ไม่ต้องทำตอนถึงตัว
ไหนนะ ไปฟูจิ
ไอ้ของเราไปบีดไป
ไม่ต้องรีบนะ
บอก
ชอบหน่อไม้
เตมุ
ฉันชอบแกงหน่อไม้มาก ส้มและเลมอน
อร่อย
ใช่
ที่ทำให้เรากินเค็มขนาดนี้
ไปไม่ไหวแล้ว เหลือ สองชิ้น อิ่มมาก ออกมาแล้วครับ ยังไงก็ เนี่ยคือร้านนี้นะฮะ เมื่อสักครู่นะฮะ อร่อยเลย เมื่อกี้ก็ได้ชิมของเพื่อนๆด้วยก็ อร่อยนะครับ แต่ของของที่ผมกินนะ อร่อยมาก คือข้าวหน้าปลาทูน่าดองไชเท้าอะไรสักอย่างเนี่ย ราคา หนึ่งพันสองร้อย เยน อร่อย อร่อยเลยนะ ใครมาก็สั่งได้นะครับ ยังไงก็ปิดคลิปกันเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปอีกเมืองนึง เดี๋ยวติดตามกันใน อี พี ต่อกันทุยใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะ ว่าจะสนุกแค่ไหน แล้วจะเป็นเมืองอะไรฮะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย พี่นกบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย